วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ สถูปพระสารีบุตรที่เข้าถึงการปรินิพพานแล้ว ได้นำศพของท่านนั้นมาเผาณถิ่นนี้ค่ะ นี้คือสถูปใหญ่นะคะ ซึ่งขณะนี้ได้รับการประดับตกแต่งให้งดงามค่ะ โดยการบูชาด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ และนี้นะคะ ด้วยดอกกุหลาบที่มีกลิ่นหอมขจรกระจาย ควรค่าอย่างยิ่งค่ะ แก่การบูชาบุคคล ผู้กล่าวพระสูตรพระสูตรหนึ่งนะคะ ที่ท่านบรรลือสีหนาท คือวุฒิสูตร ซึ่งท่านกล่าวว่าหากบุคคลใดไม่ได้เจริญกายคตาสติแล้ว เมื่อกระทบใครแล้ว ย่อมไม่ขอโทษเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ท่านนั้นเป็นผู้มีกายคตาคตาสติ ซึ่งตัวท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความสำรวมระวังโดยยิ่ง มีความเป็นผู้ที่มีความสงบละเอียดประณีต และไม่ว่าใครตักเตือนนะคะ ท่านก็จะกระทำตามดังที่กล่าวไปแล้ว แม้สามเณรซึ่งเป็นศิษย์ค่ะ ท่านได้กล่าวว่าตัวท่านเปรียบประดุจแผ่นดิน แผ่นน้ำ ลม เป็นประดุจไฟ เป็นประดุจโคเขาขาด เป็นประดุจลูกคนจันทาน เป็นประดุจเมื่อแผ่นดินนั้นถูกสิ่งสกปรกบ้าง ไม่สกปรกบ้าง รดราดลงไป ย่อมไม่อึดอัดระอาฉันใด ตัวท่านนั้นก็ไม่อึดอัดระอา ในเรื่องของการที่มีโลกธรรมกระทบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกุศลวิบากนะคะ โลกธรรมฝ่ายดี อันเป็นลาภยศสรรเสริญสุข และโลกธรรมฝ่ายเสื่อมค่ะ ท่านเป็นประดุจโคเขาขาด จะไปที่ไหนไม่เอาเขาไปกระทบกระทั่งในที่นั้นๆให้ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ท่านจึงเป็นผู้มีความสงบเสงี่ยมโดยยิ่ง ด้วยเหตุนี้นะคะ เมื่อใครทำเหตุบาปต่อท่านกระทบกระทั่งท่านแล้ว จึงต้องขอขมาอย่างยิ่งค่ะ ด้วยเหตุที่ท่านเป็นบุคคลผู้เลิศ ทั้งในด้านปัญญา ในด้านคุณธรรมต่างๆ ดังที่กล่าวแล้ว คือความอ่อนน้อมอ่อนโยนต่อทุกทุกคน สามารถที่จะตักเตือนท่านได้ แม้สามเณรน้อยใช่ไหมคะ ด้วยเหตุนี้เรามาเข้าเฝ้า เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่ความสงบเสงี่ยมเจียมตัว พยายามขวนขวายที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมให้เป็นประดุจโคเขาขาดที่ไม่กระทบกระทั่งเนื่องด้วยกายเนื่องด้วยวาจาและเนื่องด้วยใจ หม่อมฉันทั้งหลายจะพยายามขวนขวาย ไม่ว่าจะในที่นั่งที่เดินที่ยืนและที่นอนด้วยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเพื่อจะกระทำจิตให้ผ่องใส ลดละมานะและที่สำคัญคือละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรมาสะให้ได้สิ้นซากเป็นอย่างน้อยในชาตินี้เพื่อก้าวไปสู่อนุปาทาปรินิพพานในกาลปัจจุบันขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงมีอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายที่เลิศ มีคุณอันประเสริฐต่อพระพุทธศาสนาด้วยเสียงกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ นี้นะคะเป็นสถานที่ใหม่ที่ได้รับการดูแลเพื่อบูชาคุณอันประเสริฐเราจงน้อมถวายดอกไม้สดนะคะ เครื่องสักการะที่เรานำมานั้นเป็นดอกไม้แห้งค่ะขณะนี้มีดอกไม้สดบานสะพรั่งควรค่าแก่การบูชาท่านผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาอย่างยิ่งค่ะด้วยสีอันเลิศเพื่อบูชาคุณอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าผู้เลิศพระธรรมอันเลิศหมู่พระอริยสงฆ์อันเลิศที่บังเกิดขึ้นในโลกเพื่อเกื้อกูลเกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ทั้งสิ้นขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นประทีปอันส่องสว่างไปในโลกสามในที่เดินในที่นั่งในที่นอนในที่ยืนด้วยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อพระพุทธเจ้าค่ะ